สมุนไพรสบู่แดง ต้นสบู่แดงจัดเป็นไม้พุ่มมีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ลำต้นมีสีเทา แผ่กิ่งก้านออกไป ใบสบู่แดงเป็นใบเดี่ยว ลักษณะของใบคล้ายฝ่ามือ มีเว้าลึกประมาณ สองถึงสาม เว้า ก้านใบ ใบอ่อน และเส้นใบมีสีแดง ใบอ่อนมีสีม่วงเข้มและเป็นสีน้ำตาลแดง ส่วนใบแก่จะเป็นสีเขียวปนแดงและมีขน ดอกสบู่แดง ดอกมีขนาดเล็ก ออกดอกเป็นช่อที่ปลายยอด กลีบดอกมีสีแดงเข้ม ดอกตัวผู้และตัวเมียอยู่บนต้นเดียวกัน ผลสบู่แดงลักษณะของผลเป็นรูปรียาว ผลอ่อนมีสีเขียว ส่วนผลแก่มีสีเหลือง เมื่อแก่เต็มที่จะแตก ภายในเมล็ดมีเมล็ดสีน้ำตาลสามเมล็ด สำหรับสรรพคุณของสบู่แดง ใบสบู่แดงใช้ต้มกินช่วยแก้ไข้ลดไข้ นำมาต้มกินแก้อาการปวดท้อง ใบใช้ตำพอกแก้ผื่นคัน ช่วยแก้ฝี ใบนำมาต้มอาบช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ ก้านใบใช้ลนไฟ เป่าเข้าหูจะช่วยแก้อาการหูอื้อได้ ส่วนรากช่วยรักษาโรคหืด ใบและเมล็ดสบู่แดงมีฤทธิ์ทำให้อาเจียน พอกใช้ทาแผล โรคเรื้อน ใช้เป็นยาระบาย ด้วยการนำใบสบู่แดงมาต้มกิน หรือจะใช้เมล็ดนำมาเผาให้สุกแล้วกินเป็นยาถ่าย ยาระบายก็ได้เช่นกัน แต่ควรใช้แต่น้อย น้ำมันจากเมล็ดใช้เป็นยาถ่ายอย่างแรง ช่วยขับพยาธิ ช่วยถ่ายน้ำเหลืองเสียต้นสบู่แดงเป็นพิษ น้ำยางใสของต้นสบู่แดงมีพิษ มีฤทธิ์ทำให้ระคายเคืองต่อผิวหนัง ทำให้เกิดอาการคัน ปวดแสบปวดร้อน อักเสบบวม หรือพอง มีตุ่มน้ำใส หากเข้าตาอาจทำให้ตาอักเสบ หรืออาจทำให้ตาบอดชั่วคราว หรือถาวร เมล็ดมีสารพิษ ออกฤทธิ์ทำให้ระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหารอาจทำให้อาการคลื่นไส้อาเจียน กระหายน้ำ และปวดศีรษะ ประโยชน์ของสบู่แดง สามารถนำมาใช้ในการย้อมสีได้ โดยจะให้สีเขียวหรือสีน้ำตาล ที่มีความคงทนต่อการซักและจากแสงแดดด้วยครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย